Excited, my name is Time Spider. 目を澄ます彼ら行き当たってばたっても止まれやしない。闇雲 Go ahead.
เฮ้ยท่านท่านประธานแบบนี้มันไม่ใช่หรอครับฟังที่ผมอธิบายก่อน เออเอ้ย ฮ่าฉันในฐานะตัวแทนบริษัทฉันจะขอหาความยุติธรรมให้แก่ทุกๆคนเร็วๆนี้จะเปิดการรับจ้างงานของบริษัททุกคนโปรดพิจารณาการด้วยนะอ่าฮะเป็นยังไงล่ะ เออท่านประธานครับอืม ผมขอลาออกนะผมยื่นใบลาออกไปแล้วขอบคุณสำหรับการฝึกอบรมงานในครั้งนี้แต่น่าเสียดายนะครับที่ผมไม่อยากจะเข้าร่วมกับคนที่เอาเปรียบแบบนี้นะครับขอโทษด้วยนะครับแต่ผมคงต้องไปแล้วละบ๊ายบาย เฮ้ยเอ้ยฉันด้วยฉันด้วยฉันเองก็ไม่อยากทำแล้วโว้ยใช่งานนี่เยอะชิบหายเลยว่ะเอองานนี่ของมึงเองก็เอามาให้กูอีกไอ้ลินโซเอ้ยไอ้ควาย เฮ้อมันเงียบจีจริงๆ ช่วงนี้บริษัทกำลังขาดคนทำโปรเจกต์ใหญ่ซะด้วยสิเป็นแกจริงๆด้วยไอ้ลินโซแกคนเดียวเลยเพราะผมเออ เออนายเองก็เลยรีบยื่นใบลาออกซะ ทุกอย่างจบแล้วมันจบแล้วไม่จริงงานกู ขอโทษด้วยนะทุกคนทั้งหมดนี่เองก็เป็นปัญหาระหว่างฉันกับไอหลินโซแท้ๆแต่กลับพาทุกคนน่ะมาตกงานกันหมดเลยนะขอโทษด้วยนะเฮ้อๆไม่อยากจะลากพวกนายมาด้วยนะ เฮ้ยฉันเองก็อดทนกับไอ้หมอนั่นมาตั้งนานแล้วล่ะฉันใกล้จะอดทนไม่ได้แล้วล่ะใช่ถูกต้องแล้วล่ะคืนยังทำงานแบบมันต่อไปแล้วก็หวังมีประสาทกินแน่นอน เฮ้อแต่น่าเสียดายนะฉันน่ะคงต้องไปหางานใหม่อีกแล้วล่ะตอนนี้ตำแหน่งโปรเจกต์เกมเองมันเองก็หายากซะด้วยสิไม่รู้ว่าจะหางานใหม่ได้ที่ไหนอีกนะฮ่า เฮ้ยไม่เป็นไรอันที่จริงน่ะตอนนี้ฉันเองก็พอที่จะมีเงินทุนอยู่บ้างนะถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ธุรกิจนี้ฉันเองก็จะก่อตั้งขึ้นมาแล้วล่ะฉันขอเบอร์พวกนายหน่อยสิเผื่อไว้ติดต่อในอนาคตน่ะเผื่อมีโอกาสร่วมงานกัน เฮ้ยแบบนี้สิสุดยอดไปเลยนี่แหละวัยรุ่นเลือดร้อนอีฮี เออป้าป้าไปไปไปดื่มเหล้าแก้เครียดกันดีกว่าไป เช้าวันต่อมา อืมขายของแบบนี้คงไม่ใช่หนทางที่ดีแน่ๆเลยเราเองก็พอที่จะมีเงินทุนอยู่บ้างแล้วลองเปิดบริษัทเองน่าจะดีกว่านะ ลูกพี่ลูกพี่ครับเกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องใหญ่เฮ้อะไรน่ะ บุญพี่เสี่ยวนัวกำลังตกอยู่อันตรายเฮ้เฮ้ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้เร็วๆพูดมาไอ้เหี้ยอะไรวะครั้งที่แล้วพวกเราไปทำให้แก๊งหมาป่านั่นโกรธพวกมันเองก็เลยตามมาล้างแค้นพวกเรานะครับตอนที่พวกเราออกไปซื้อของและเสบียงพี่เสี่ยวนัวก็ขับรถล่อมันออกเข้าไปในป่านะครับและตอนนี้เองก็กำลังจะโดนต้อนจนมุมโอเคเดี๋ยวฉันจะไป ตามจัดการมันเองส่วนพวกนายเองก็ไปเอากำลังเสริมมาซะเฮ้ยไอ้แก๊งหมาป่าเวรนี่อีกแล้วเว้ยทำไมต้องเกิดเรื่องตอนที่ฉันไม่อยู่ด้วยวะเสี่ยวนัวอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปเลยนะ บุน นี่เธอไม่รู้หรือไงว่านี่นะเป็นเทรนของพวกเราเลยนะคิดจะหนีไปไหนล่ะฮิฮิฮิ เฮ้ยยายนั่นหุ่นดีซะด้วยสิเฮ้ยหุ่นดีเป็นบ้าเลยคืนนี้มามีความสุขกันซะเถอะ ชิไอพวกนี้น่ะติดเหมือนกับเห็บหมาเลยเฮ้ เงียบเขาให้ดักทาง บุญ เฮ้ยวัยรุ่น สาวน้อยจะไปไหนงั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้อไม่มีที่หนีแล้วล่ะยอมลงมาดีๆซะจะได้ไม่เจ็บตัวไม่ตูมเออ เฮ้ยเอ้ยบีหนึ่งทำไมรถถึงระเบิดวะฉันเองก็ไม่รู้บีสอง เฮ้ตุ๊กตาหมีนี่มาจากไหนวะ เฮ้ยนั่นนั่นมันไม่ใช่ตุ๊กตาหมีแต่เป็น กระทูมเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงกัน เฮ้ยทำไมพวกพี่ชายน่ะชอบใช้ความรุนแรงรุมพี่สาวกันด้วยล่ะหนูน่ะฮึ่ม จะฆ่าให้เหี้ยนเลยล่ะ พิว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 หนูน่ะชอบจัดการพวกคนชั่วมากที่สุดเลยพิว ตูมกูก็ขัน เอ๊จัดการพวกกับคนชั่วได้แล้วก็ต้องใช้ระเบิดทำลายล้างศูนย์จัดการมัน ทีน่านี่เธอ เฮ้ๆหนูกำลังบึ้มซอมบี้แถวนี้อยู่พอดีเลยไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอพี่สาวเสี่ยวนัวนะฮ่าพี่สาวเป็นอะไรหรือเปล่านะ ฮ่าพี่เองก็เกือบไม่รอดแล้วล่ะขอบใจมากเลยนะที่เธอมาช่วยนะ ไม่เป็นไรค่ะก่อนหน้านี้พี่เองก็เคยช่วยหนูมาตลอดนี่นะหลายครั้งแล้วด้วยนี่เองก็เป็นการตอบแทนด้วยนะ โฮ้ยเด็กบ้านี่พอปลุกพลังได้ก็แข็งแกร่งขนาดนี้เลยงั้นเหรอเนี่ยไม่คิดเลยนะจะได้เจอผู้ที่มีพลังที่นี่ด้วยเออโชคดีจริงๆเลยนะเราเนี่ยเฮ้ย ช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยช่วยด้วยลลูกพี่ช่วยช่วยผมด้วยเฮ้อ โอเคงั้นจะช่วยไปที่ไปอยู่กับยมบาลนะแผล สาวน้อยเธอสนใจที่จะมาเข้ากลุ่มของฉันหรือเปล่าล่ะรับรองได้เลยนะว่าเธอน่ะจะสุขสบายไปตลอดชาติแน่นอนได้สิได้ยินมาว่ากลุ่มหัวหน้าป่านะกลุ่มหมาป่านะมีหัวหน้าที่แข็งแกร่งมากเลยนะเฮ้ออยากรู้จริงๆนะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะเอาไปกินซะอี ตุ้มตุ้มกูก็ขันกูก็ขันฮ่าจบเกมแล้วทีน่าเอาไปเลยสิบส่วนคนชั่วเอาไปเลยศูนย์คะแนน ชวิงของจริงมันเพิ่งเริ่มจากนี้ต่างหากล่ะชวิงเอาหมัดของกูไปแดกซะ
ว้าว
ย่า อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะเมื่อกี้เดี๋ยวมันเป็นเสียงระเบิดนี่นะ เฮ้ไหนขอดูหน่อย นี่นี่มัน โอ้โหคิดจะทำตัวเป็นฮีโร่มาช่วยสาวงั้นเหรอแต่น่าเสียดายไปหน่อยนะที่แกน่ะมาช้าไปไอ้เฮ้ยไอ้สารเลว เออทำไมโมโหงั้นเหรอแต่คนอ่อนแอน่ะไม่มีสิทธิ์หรอกเอาไปกินซะ ชวิง โอ้ไอหมอนี่มันเร็วมาก เอีย เธอที่เสี่ยวนัวเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> อย่าอย่าดูถูกกันสิก็แค่โดนหมัดต่อยไปสองสามหมัดเอง <laughs> สองสามหมัดเกือบตาย เฮ้อ ชวิง <laughs> มามาพอดีเลยฉันเองก็อยากจะออกกำลังกายสักหน่อยนะโอเคละทุกคนก็จบกันไปแล้วล่ะสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะก็ อ่าอาจจะลงดึกไปหน่อยนะครับพรุ่งนี้เองก็มีสอบแล้วขอเตรียมตัวไปนอนละบ๊ายบายไม่มีอะไรละไม่มีเยอะเลย